นั่นคือชื่อมัน แต่พอมีพระพุทธเจ้าไปนั่งตรัสรู้ตรงนั้นเขาก็เลยเรียกชื่อมันมาว่าโพธิลุกขะ โพธิมันดะร่มโพ โพธิอันนั้นแปลว่าปัญญา นี่นะนั่งสำราบอยู่ในต้นโพเบิร์ดนี่ถ้ามีปัญญาเกิดขึ้นพอจะเข้าใจต้นโพจิกโพหั่งไปนี่แล้วเขาก็ได้ เป็นอันว่าเรามานั่งอยู่ใต้ต้นโพต้นโพเต็งต้นโพรังไปนี่แหละ นี่เราหลุดมานะหลุดออกมาจากอำนาจครอบงำแห่งวัตถุนิยม เรียกว่าวิมุตติยุคเราย้อนมาถึงวิมุตติแล้วแต่จิตใจของเราแม้แต่ยังไม่หลุดแต่เราก็ฟื้นมาจนถึงนี้ หลังจากนั้นมาสู่สมาธิสมาธิก็เอาละทีนี้ไม่ใช่ฟังเฉยๆทำ ตื่นมาตีหนึ่งตีสองก็ประกาศสงคราม ชื่อว่าศูนย์ก็ย่อมแสงแรงมหันต์ชื่อว่าจันทร์ก็ย่อมเห็นแสงเย็นอ่อน สุภาษิตบทหนึ่งพึงสังวรตายด้วยร้อนยังไม่ร้ายเท่าตายเย็น ตายเย็นที่กิเลสตัณหามันแผดเผาอยู่ในวัฏสงสารกี่แสนภพกี่แสนชาติยังไม่รู้จักหลาบจะเข็ด ทีนี้พอเรารู้ขึ้นมามันร้ายกาจนักตายเย็นก็เลยมารบประกาศ เป็นนักรบสงครามเย็นขึ้นมา เอากับมันไม่ใช่เย็นธรรมดานะหนาวพร้อมคนน่ะ ทีนี้ก็ย้อนมาถึงวิมุตติย้อนมาถึงสมาธิย้อนมาถึงศีล ศีลแปดศีลอุโบสถเต็ม ขาวเพลือก สมาทานกันตรงนี้ เอาให้ยิ่งกว่าเก่า จาก5มาถึง8หลังจากนั้นก็มาถึงสุตะสุตะก็แปลว่าสดับตรับฟัง ศีลก็จำสมาธิก็เจริญ ฟังก็ฟังหลุดออกมาจากอำนาจครอบงำทางวัตถุชั่วคู่ชั่วยามช้างพับหูงูแลบลิ้นก็ยังดี เป็นอันว่าทานเราก็ได้ทานที่นี่ยิ่งยิ่งอยากจะทานเพราะมองเห็นประโยชน์ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วจะรับเลี้ยงปีหน้าตักเข้าไป20กว่าเจ้าภาพแล้ว แต่ก็ดีนะอาตมาว่าถ้าเกิดว่าปีหน้ามากันเยอะๆเจ้าภาพเดียวไม่พอหรอก ไม่ไหวก็หลายๆเจ้าภาพนี่ก็ดีแล้ว ถ้ามันเหลืออาตมายังจะคิดต่อไปว่า ฝากไว้เลยโดยเฉพาะ เอาไว้สนับสนุนกิจการนี้เพื่อค่าอาหารโดยเฉพาะในปีต่อๆไป เพื่อพวกเราล้มหายตายไปลูกหลานมันบูชาวัตถุนิยมเกินไปจะไม่มีใครสนับสนุนในเรื่องนี้ พี่น้องทั้งหลายรู้ไหมว่าจะเกิดวันนัดพบอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย อาตมาคิด5 ปี ไปเทศตรงโน้นตรงนี้ใครถวายสตางค์กันเทศมาเหลือ เก็บ เก็บเอาไว้เพื่อจะมาซื้ออาหารเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม เพราะอาตมาไม่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่คนทั้งหลายเขาจะมาเชิดชูบูชา ไม่มีลาภสักการะอะไร ทำน้ำมนต์ก็ไม่เคยทำตั้งแต่บวชมานี่ จะไปว่าอะไรที่คนเขาจะมาเชิดชูบูชาอย่างนั้นก็เก็บเล็กผสมน้อย5 ปี ไปเทศแต่วัดอื่นที่เขาปฏิบัติธรรมนึกว่าวันหนึ่ง เราจะชวนคนมานั่งใต้ต้นไม้เราจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร เพราะไม่เคยกล้าขอจากพี่น้องชาวบ้านเนี่ยบาทหนึ่งไม่เคยแผ่เท่าทุกวันเนี่ย พอคิดว่าพอจะเลี้ยงคนได้อยู่ดอกสัก 200-300 คน ก็ลองประกาศไปเทศตรงไหนตรงไหนก็บอกว่าเอานะถ้าขยันจะลองดูจะกล้าหาญไปอดไปอยากไปดูอาตมาจะพาปฏิบัติธรรมเป็นวันนัดพบ ผู้ใฝ่ธรรม7 วัน 7 คืนคิดว่าคนจะมาสัก 200-300 ปีแรกตักเข้ามาตั้ง500บ่พอบ่น้อเงินเก็บมาไว้5 ปีนี่พ่อสิซื้อแนวกินเลี้ยงเลยบ่ อาศัยนู่นชาวบ้าน กุจิก ที่เป็นแบกเป็นหาม ช่วยกันทำอาหารเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม500 คนอาตมาเป็นเจ้าภาพให้ทุนปีแรก ตอนหลังมาคนเข้าใจก็เลยมีเจ้าภาพวันละคนละคนปีต่อมามันก็เลยยืดมาถึงปีนี้ คนที่ทำอาหารที่แบกที่หามของเราอยู่สุดเหวี่ยงตายไป2 คนแล้ว นายชุนนี่อายุ30 กว่าปีนี่ตายไปแล้วปีกายนี่2 รายที่ทำอาหารจนเหน็ดจนเหนื่อยเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม เวลาจะตายแกก็ พูดพล่าม ไม่มีสติพูดแต่เรื่องอาหาร จึงคิดขึ้นมาว่าปีนี้ต้องทำบุญอุทิศให้พวกที่ตายไปที่มาทำอาหารด้วยที่มาปฏิบัติธรรมทั้งหมด นายชุนกำจำปาบ้านกุจิก เวลาจะตายแกก็บ่นอยู่อย่างเดียวบ่นหาอาตมา แล้วก็บ่นหลับตาก็เพ้อคลั่งโอ้ยบ่พอกินแล้วคนแห่งหลาย ให้จังไดหนึ่งเขาไว้เป่าไฟแกพูดแต่เรื่องทำอาหาร กลัวจะไม่พอพวกปฏิบัติธรรม5 ปีที่เขาแบกเขาหามอยู่เนี่ยปีนี้ตายตายพร้อมกับอารมณ์ที่เป็นห่วงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย อาตมาจะคิดว่าบุคคลเหล่านี้ยมพบาลไม่กล้าเอาไปโยนลงนรกดอก2 รายที่ยังหนุ่มๆตายไปแล้วปีนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าต้องจ้างกุ๊กซะแล้วมิฉะนั้นมันจะได้ เผากันอีกสักราย2 ราย พวกกุ๊กอยู่ตรงนู้น ไม่ไหวนะที่จ้างมา จะได้วางแผนใหม่ว่าถ้าเขาไม่ไหวนี่เราต้องมีการรุมกัน ตกลงปีนี้จ้างดูปรากฏว่าวันเดียวเท่านั้นร้องจากเลย ก็ดีเราเตรียมกำลังไว้ตามหมู่บ้านก็รุมกัน อันนี้เล่าให้ฟังถ้าหากเรามีเจ้าภาพมากกันขึ้นนี่ ทำเหลือ ปีต่อไปเราก็จะเก็บไว้สำหรับปีต่อไปต่อไปต่อไป ไม่แน่เผื่อว่า บุญเรามีเกิดธรรมานุภาพอาจจะมีเพื่อนมากเพิ่มเติมขึ้นเยอะ มันก็ต้องมีอะไรตามมาเพิ่มขึ้น